มาเริ่มต้นกันที่การพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางด้านลิเวอร์พูล ซึ่งสองทีมนี้นะครับกำลังมีความมั่นใจนะฮะ โดยเกมนี้นะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราจะบุกไปเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลนะฮะ โดยเกมการแข่งขันด้านนี้นะครับจะแข่งกันในวันอาทิตย์ที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยนะครับ มาดูข้อมูลที่น่าสนใจระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับ นัดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของอังกฤษนะฮะ โดยทั้งสองทีมนี้นะครับนับว่าทำผลงานได้อย่างสมราคาในซีซั่นนี้ โดยทางด้านลิเวอร์พูลแม้สัปดาห์ก่อนนะครับถือว่าพลาดชัยชนะในการทำได้แค่บุกเสมอกับแบรนท์ฟอร์ดสามประตูต่อสามแต่ผลงานกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสามารถถล่มปอร์โต้ได้ถึงห้าประตูต่อหนึ่งแสดงให้เห็นว่าความมั่นใจของทีมนะครับมาได้อย่างเต็มเปี่ยม ขณะที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในลีกก็ยังดุดันนะครับแม้ก่อนหน้านี้จะพ่ายให้ต่อปารีสก็ตามนะครับแต่ว่าในพรีเมียร์ลีกนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนะฮะเฉพาะพรีเมียร์ลีกก็สามารถเอาชนะทางด้านเชลซีที่ถือว่าเป็นทีมที่สุดยอด ของลีกนะครับในเวลานี้ มาดูที่สภาพของทั้งสองฝั่งเลยนะครับไปดูเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับ เจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับจะยังไม่มีเทนอาโนนะครับหรือว่าเทนอเล็กซานเดอร์อาโนที่ยังมีอาการบาดเจ็บ บวกกับอีกสองรายนะครับที่พักยาวไปก่อนหน้านี้ก็คือติอาโกกับฮาวีนะฮะ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะไม่มีทางด้านอินคายกุนโดกันกับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก เรียกได้ว่าสองทีมนี้นะครับได้บวกกันในทางศึกเยอรมันแล้วนะครับแล้วก็ได้มาปะกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นับว่ารู้ทางกันเป็นอย่างดีเพราะว่าขบเคี่ยวกันมาตลอดนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูข้อมูลรวมถึงสถิติผลงานที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะฮะ ไปดูที่ head to head ก่อนนะครับหรือว่าผลงานการพบกันล่าสุดนะครับ ย้อนไปเมื่อสี่สิงหาคมปีหกสองนะครับในศึก Community Shield นะครับ เป็นทางด้านลิเวอร์พูลเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมที่สองในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับวันที่สิบพฤศจิกายนปีหกสองลิเวอร์พูลสามารถชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สามประตูต่อหนึ่ง ในเกมที่สามนะครับวันที่สามกรกฎาคมปีหกสามในศึกพรีเมียร์ลีกเช่นกันแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเปิดบ้านถล่มลิเวอร์พูลด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นัดที่สี่นะครับ วันที่แปดพฤศจิกายนปีหกสามในศึกพรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอกับลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และในนัดล่าสุดนะครับเจ็ดพฤศจิกายนปีหกสี่นะครับก็คือนัดล่าสุดก่อนที่จะมาพบกันนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสามารถบุกไปเอาชนะลิเวอร์พูลด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งถือว่าสามารถชนะในบ้านลิเวอร์พูลในรอบสิบแปดปีหลังเลยนะครับ มาดูผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันต่อนะครับ ไปดูทางฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับ นัดแรกนะครับ สามารถชนะ เอซีมิลานด้วยสกอร์ สามประตูต่อสอง นัดที่สองนะครับลิเวอร์พูลชนะคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ นัดที่สามลิเวอร์พูลสามารถชนะนอริชด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ นัดที่สี่นะครับเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดอย่างน่าเสียดาย สามประตูต่อสาม และนัดล่าสุดนะครับถล่ม เอฟ ซี ปอร์โต้ด้วยสกอร์ ห้าประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เอาละครับมาดูแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนะครับ นัดแรกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเปิดบ้านถล่มไลป์ซิกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปด้วยสกอร์ หกประตูต่อสาม ในเกมที่สองเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันศูนย์ประตูต่อศูนย์ ในเกมที่สามนะครับ ชนะวีคอมด้วยสกอร์ หกประตูต่อหนึ่ง ในเกมที่สี่ชนะเชลซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ และในเกมล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พ่ายต่อปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในเกมกับปารีสนะครับปารีสมีเกมรับที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งนะฮะ สามารถรับและรุกได้ไวจนทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เกิดปัญหาและพ่ายด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์นะครับ ทีนี้นะครับมาดูตัวจริงที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คาดว่าจะใส่เจอกับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริง แอดมินนะครับคาดว่าในเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงใส่ผู้เล่นตัวเดิมนะครับที่เจอกับปารีสอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสลับตำแหน่งกันนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการ rotation ของนักเตะไม่ให้มีสภาพร่างกายที่เหนื่อยล้าจนเกินไป สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับที่แอดมินคาดว่าจะลงสนามในวันอาทิตย์นี้ ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านเอเดสัน โมราเลส กองหลัง สี่ คนนะครับเป็นไคลวอลเกอร์ รูเบน ดิอาร์ต เอมิริก ลาป็อก และเจากันเซโลนะครับแผงกองกลาง สาม คนนะครับแอดมินคาดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะใส่ทางด้านเฟอร์นันดินโญ เควิน เดบอย และฟิลโฟเดนนะครับ ส่วนสามประสานแนวรุกนะครับ ก็จะมีทางด้านเบรนโดซิลวา แจ็คกิลิต และริยาดมาเลสนะครับ เอาละครับสำหรับเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็จะเจอกับทางด้านลิเวอร์พูลก็ขอฝากเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้านะครับส่งกำลังใจเชียร์ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รักของเราด้วยนะครับทีนี้นะครับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะพบกับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับมาดูที่ข่าวแรกนะครับเป็นข่าวของเยอร์เก้นคล็อปนะครับเยอร์เก้นคล็อปของลิเวอร์พูลนะครับยกย่องว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมที่ดีที่สุดในยุโรปเวลานี้ก่อนเกมที่จะดวลกันในบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกคืนวันอาทิตย์นะฮะเยอร์เก้นคล็อปนะครับพูดว่าแน่นอนเราอยู่ในสภาพที่ดีนะเราอยู่ในช่วงที่ดีต้องบอกแบบนั้นนั่นคือสิ่งที่คุณต้องเป็นไปให้ได้ในการเจอกับพวกเขาเพื่อที่จะได้มีโอกาสชนะ สำหรับผมพวกเขายังเป็นทีมที่ดีที่สุดในยุโรปในเวลานี้และมันเป็นเกมที่หนักมากๆสัปดาห์ที่แล้วพวกเขาเจอกับเชลซีทุกคนต่างพูดว่าเชลซีเขาเก่งแค่ไหนโอ้พระเจ้า พวกเขาเก่งจริงๆแต่วันนั้นซิตี้ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนฉะนั้นในเกมนี้เป็นทีมที่ต้องเจอกับเราและต้องพยายามอย่างมากเพื่อที่จะเอาชนะพวกเขาให้ได้แน่นอนเราต้องเล่นเกมรับให้ได้ในระดับที่สูงเพื่อที่จะได้อยู่ในเกมกับซิตี้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเปิดหน้าแรกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทีมที่จะเป็นฝ่ายพ่ายนะครับก็จะเป็นฝ่ายตรงข้ามกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอเกมรับที่ เหนียวแน่นเหมือนกับปารีสนะครับและเจอสวนกลับ ของลิเวอร์พูลที่มีทางด้าน โมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นมาเน่ก็ดีนะครับรวมไปถึงฟิมิโน่นะครับสามประสานแนวรุกของทางด้านลิเวอร์พูลนะครับนับว่าจัดจ้านจริงๆนะฮะและตอนนี้นะครับก็มีความมั่นใจอย่างมากที่เกมล่าสุดเขาได้เจอกับทางด้านปอร์โต้นะครับและสามารถกำชัยได้ในข่าวที่สองนะครับ ก็ยังอยู่ที่ลิเวอร์พูลนะฮะโดยเรดแนปนะครับเชื่อว่าหงส์จะกำชัยและซาลาห์จะสร้างปัญหาให้กับซิตี้ เจมี่เรดแนปนะครับอดีตตำนานของหงส์แดงลิเวอร์พูล ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ของสกายสปอร์ตนะครับมองว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับตัวรุกของลิเวอร์พูลจะเป็นนักเตะคนสำคัญที่ตัดสินผลแพ้ชนะระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์สุดสัปดาห์นี้เขาได้กล่าวว่านี่คือหนึ่งเกมที่น่าสนใจภาพที่เห็นลิเวอร์พูลตอนนี้กำลังมั่นอกมั่นใจอย่างมากในเรื่องการทำประตูส่วนแมนซิตี้ผมมองว่าเขาเจอสองเกมยากติดๆกันแบบนี้มีความเป็นไปได้ที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาจะสลับตำแหน่งนะครับเปลี่ยนขุมกำลังทั้งนี้ผมมองว่าซิตี้ขาดความเฉียบคม ในเกมพบกับปารีสสมควรจะมีแต้มส่วนตัวคิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะในเกมนี้และคิดว่าพวกเขาจะส่งผ่านความมั่นใจไปแก่ทั้งทีมซึ่งโมฮัมเหม็ดนะครับ ก็อยู่ในช่วงที่ทำผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตนะครับ ซึ่งผมมองว่าเขาจะสร้างปัญหาให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างมาก ส่วนนี้นะครับเป็นคำกล่าวของเจมี่เรดแนปนะครับ ซึ่งเป็นตำนานของหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาวิเคราะห์ในเกมการแข่งขันที่จะเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับ เอาละฮะทีนี้มาดูในส่วนของราฮีมสเตอร์ลิงนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของสถานการณ์การต่อสัญญานะครับซึ่งล่าสุดนะครับได้มีรายงานจากเดอะเทเลกราฟนะครับ ได้เปิดเผยว่าสถานการณ์การต่อสัญญาของราฮีมสเตอร์ลิงปีกวัย ยี่สิบหก ปีตอนนี้นะครับได้หยุดชะงักกลางคันแม้ว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความพยายามในการต่อสัญญากับเขาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ โดยรายงานว่าเจ้าตัวต้องการดูสถานการณ์ของตัวเองในทีมก่อนซึ่งเป็นเวลา สามถึงสี่ เดือนต่อจากนี้เพราะว่าต้องตกเป็นตัวสำรองในทีมอยู่บ่อยครั้งนะครับซึ่งสัญญาของราฮิมสเตอร์ลิงนะครับจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้องรีบต่อสัญญาเพราะเมื่อจบฤดูกาลนี้นักเตะจะเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวถ้าหากสเตอร์ลิงนะครับเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับแมนซิตี้อาจจะต้องจำใจขายในราคาที่ถูกสุดๆนะครับในช่วงซัมเมอร์หน้าหรือไม่ก็อาจจะต้องขายในช่วงมกราที่จะถึงนี้นะครับหากไม่ให้เสียฟรีนะฮะซึ่งสถานการณ์นี้นะครับจะคล้ายๆกับทางด้านเลรอยซาเน่ที่ทีมของเรานะครับโดนไบเยิร์นมิวนิกกดราคามาแล้ว ตามรายงานนะครับมีทางด้านบาร์เซโลนานะครับที่ดูท่าทีมีความสนใจจริงจังมากๆนะครับในส่วนตัวที่จะล่าทางราฮิมสเตอร์ลิงไปร่วมทีม ซึ่งสื่อใหญ่ของสเปนนะครับก็ตีข่าวอย่างจริงจังนะครับว่าบาร์เซโลนานะครับสนใจสเตอร์ลิงมากๆและจะคว้าให้ได้ในช่วงมกราคมที่จะถึงผู้สื่อข่าวระดับสูงรายงานผ่านทีวีสามสถานีโทรทัศน์ในแคว้นกาตาลันนะครับว่าบาร์เซโลนามีความพยายามอย่างจริงจังที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวราฮิมสเตอร์ลิง มาร่วมทีมให้ได้ในตลาดมกราคมที่จะถึงเนื่องจากว่าสบช่องทางที่นักเตะนะครับตกเป็นตัวสำรองในถิ่นเอติฮัด และการต่อสัญญากับสโมสรนั้นหยุดชะงักเนื่องจากว่านักเตะไม่ค่อยแฮปปี้กับสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับแต่ทั้งนี้นะครับยังไม่มีการเปิดเผยว่าบาร์เซโลนาจะต้องเซ็นสัญญาในรูปแบบถาวรหรือว่ายืมตัวนะฮะ เอาละครับก็ถือว่าเป็นคนที่มีของคนหนึ่งนะครับสำหรับราฮิมสเตอร์ลิง ซึ่งข่าวนี้นะครับเปป กัวร์ดิโอลาก็ไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะครับกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับจนถึงเดือนมกราคมนี้ว่าราฮิมสเตอร์ลิงเขายินดีจะต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับจำใจต้องปล่อยปีกอพอลโลตัวนี้ไปนะครับเอาละครับแล้วมาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับก็อันนี้อาจจะถูกอกถูกใจแฟนเรือมากๆนะครับซึ่ง ไมเคิลเออร์เว่นนะครับได้ออกมาประกาศฟันธงในเกมบิ๊กแมตช์นะครับที่จะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ ในเกมนี้นะครับ ไมเคิลเออร์เว่นเขาได้เจอว่าลิเวอร์พูลจะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สองประตูต่อหนึ่ง เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อของการทายสกอร์ได้พลิกล็อกจริงๆนะฮะซึ่งเป็นสกอร์เดิมที่เคยทายไว้ในสัปดาห์ที่แล้วว่าเชลซีจะสามารถชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้สองประตูต่อหนึ่งสุดท้ายเป็นตรงกันข้ามนะครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่สามารถชนะเชลซีได้ก็มาดูกันนะครับว่าเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายคว้าแต้มไปนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับแอดมินก็ได้นำข่าวสารรวมถึงพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดนะครับ สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อี พี นี้หากแอดมินผิดพลาดประการใดนะครับแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ